ว้าว
Upa bara bara bor.
ว้าว อันนี้ธนูนะครับทุกคนธนู
Komu Segbe. Segbe. Komu Segbe.
นี่ตัวธนูเรียกว่าแซกแบะ ลูกมันเรียกลูกธนูเรียกว่ากอมูบ้านเขาเรียกว่า mosquito
Mosquito.
โอ้โหวันนี้ได้ภาษาเยอะเลยแต่ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่เราทำถนนกันนะครับไปชนกับที่เราทำมาจากมุนดี้นะครับวันนี้ก็ไปบรรจบกันแล้วนะครับคือตอนแรกเราทำจากมุนดี้มานะครับแล้วมาได้ไกลแล้วนะครับการเดินทางมาไซต์งานของเราก็ใช้เวลานานขึ้นนะครับเราเลยย้ายมาอยู่ที่เมืองเอมเบโลนะครับทีนี้เราก็จะทำจากเอมเบโลกลับไปที่มุนดี้นะครับวันนี้ก็ถึงนะครับมันชนกันแล้วนะครับวันนี้อีกไม่นานนะครับภารกิจนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับหลังจากที่ลุยกันมา เป็นเดือนๆนะครับก็จะมีเรื่องราวระหว่างทางนะครับเกิดขึ้นมากมายนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้ภาษาของคนที่นี่นะครับคือตอนเช้ามาเราเข้าไปถึงไซต์งานนะครับคือเด็กๆเขาเห็นเราเขาก็กลัวแล้วก็วิ่งหนีกันแบบ วิ่งหลบกันนะครับ แต่ตอนเย็นนะครับตอนเย็นก่อนที่กลับแคมป์นะครับก่อนเราทำงานกันเสร็จแล้วนะครับตอนเย็นเราจะกลับแล้วนะครับผมก็ได้ชวนเขามาเล่นด้วยนะครับมาทำความรู้จักกันนะครับ เขาก็เข้ามานะครับเป็นไงครับภาพก่อนเจอกันกับภาพที่หลังเจอกันนะครับ คือแบบสนิทกันเร็วมากๆนะครับเขาก็เอาธนูของเขานะครับเอามายิงให้ผมดูนะครับธนูของเขานี่ก็ถือว่าอันตรายอยู่นะครับเพราะว่าหัวของลูกธนูครับเป็นเหล็กนะครับอันนี้เขาก็ทำท่าทางให้ดูนะครับก็พอจับใจความได้ครับว่าบ้านเขานี่ยุง เยอะมากๆนะครับผมก็เลยเอายากันยุงให้เขานะครับหวังว่าจะช่วยได้บ้างนะครับบ้านเขาเรียกว่า mosquito
Mosquito.
นี่ครับยากันยุงบ้านเรา mosquito
Mosquito.
ครับ one two three เย้ <laughs> คือ <coughs> ในการไปไซต์งานในครั้งนี้นะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะครับ เด็กๆก็จะ ผมก็ถามเขานะครับว่านี่คืออะไรอันนั้นคืออะไรนะครับเขาก็บอกนะครับว่าภาษาบ้านเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ What is it?
Umbrella.
Umbrella. Umbrella. Umbrella.
Umbrella
Yes.
Umbrella นะครับบ้านเราเรียกร่มบ้านเขาเรียก umbrella
Umbrella.
Umbrella What is it?
Bereso.
Beraso.
เบราโซ
Bereso.
เบราโซ
Bereso.
บ้านเราแว่นนะครับ บ้านเขาเบเรระโซ เบเรระโซ
Bereso.
แว่นตานะครับ เบเรโซ What is this?
Sendila.
เฟนเซนดิล่า เซนดิล่าโอเค เสื้อเซนดิล่าอันเนี้ย
Goyo.
Goyo. Kirigoyo.
ดิ
Goyo.
Goyo. Goyo.
Goyo.
Goyo.
ก้อย
Yes.
หินนะครับ หินเรียกว่าก้อยก้อย
Goyo.
หินเรียกว่าก้อยนี่ What is it? Boots.
Gizma.
Gizmo.
Gizma.
This
Gizmo.
Gizma.
ดิซิมา
Gizmo.
รองเท้านะครับ เขาเรียกว่าดิซิดิซิมา รองเท้าเรียกว่าดิซิมาอะไรอีกอะไรอีก นี่หวี
Kulal.
Lala di. Lal di mande de ten.
หวีเรียกว่า
Emene ne ah.
หวีเรียกว่า อะไร What is it หวี
Kulal na ya. Kulal na.
De.
Lal.
Yes.
Kulal.
โกราน
Kulal.
Lal.
หวี หวีเรียกว่าไอ้โกราน
Koran.
โกราน
Koran.
โกรานโอเค very good โกราน <laughs> โกราน
I got a video.
อะไรอีก กัน
Kanya.
Kinya.
กัน
Kinya.
ปืนเรียกว่ากินหยะ
Yes, Kenya.
ปืนเขาเรียกว่าเนี่ย กินหยะนะครับ กินหยะ
Kenya.
กินหยะนู่นไมโคร What is this?
Arabia. Arabia.
Arbia.
ไมโครเรียกว่าอาราเบียนะครับ
Abkam saje.
นู่น อาราเบีย
Arabia.
อาราเบีย very good อาราเบียต้นไม้เรียกว่าอะไร ต้นไม้
Kilingo.
กิลิโง
Yes.
ต้นไม้เรียกว่ากิลิโง
Kongi. Amana lagi di mumba kale.
เอ้ย you say กิลิโม โอ้ very good very good มีอะไรอีกนะผมไอ use
Mbili.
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 บิลิหูเรียกว่าบิลิ
Mbili.
Billy.
บิลิ
Yes.
โอเค โอเค บิลิหูบิลินะครับ จมูก
Kanu. Kanu.
Kanu. Munggoro. Kanu. Munggoro.
มงโกโร
Munggoro.
จมูกมงโกโร
Munggoro.
มงโกโร
Munggoro.
Gi.
Kozi.
Kozi.
Hand.
Kozi.
Kozi.
Hand.
โกโกซิ
Yeah.
โกซิมือเรียกว่าโกซิโกซิ
Yes.
eye
Komo.
Komo.
ตาเรียกว่า
Komo.
Como.
โกโม
Yes.
โกโม
Komo.
โอ้ eye เรียก eye ตาเรียกว่าโกโม
Komo.
Como.
Heya.
อ๋อ hair
Yes.
ผม
Sune.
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 ชูเน่
Yes.
ผมเรียกว่าชูเน่นะครับ นี่ไม่ถอดดีกว่า ผมเรียกว่าชูเน่ ชูเน่โอเคชูเน่อะไร
Koko.
ฮะ
Koko.
โกโก้
Lagi
อ้อย อันนี้อ้อยนะครับ อ้อยเรียกว่าโกโก้
Koko.
โกโก้
Koko.
เฮ้ยคุณโกโก้
Nyam sakit dia koko.
โกโก้ เฮ้ย โกโก้
Menda bingung aku.
Grass.
โกโก้
Grass.
Sotur, sotur.
โซตรู โซตรู very good โซตรู มีดนะครับ เรียกว่าโซตรู
Fonga.
โซตรู โซตรู โซตรูแต่มีดพก อันนี้ อันเนี้ย
Sekin.
เซกิน มีดพกเซกิน มีดใหญ่ โซตรู โอเคโซตรู โอเคโซตรู thank you.
Segbe, segbe.
เซกเบก
Ayo.
เซกเบก
Segbe.
เซกเบก
Segbe.
ว้าว อันนี้ธนูนะครับทุกคน ธนูเซก
Komu. Segbe. Segbe. Komu segbe.
อันนี้ตัวธนูเรียกว่าแซกแบก
Komu.
ลูกมันเรียก ลูกธนูเรียกว่ากอมู กอมู
Abang ne ke medulo ka
กอมูโอ้โห very good นี่ธนูนะครับ มีหัวเป็นเหล็ก สายล่านะครับ คันมันจะเป็นไม้ไผ่นะครับ What is this? อีกทีนึง again.
Kom.
กอม โอเค thank you, very good. Very good. อะไรอีกอะ
Dada enin rewa.
Nice. What is it?
N.
อันนี้
Yes.
สร้อยคอ นี่ครับสร้อยคอที่น้องก็ใส่อยู่ตรงนี้ เรียกว่าแอนนิส
Psycho.
แอนนิส
Yes.
แอนนิส แอนนิส very good, beautiful แอนนิส
Kisi. Kisi.
ถุงพลาสติก
Kisi.
กิสิก ถุงพลาสติกเรียกว่ากิสิกนะครับ กิสิก โอเค กิสิก อะไรอีก
Kullu bon.
อะไรอีกอะ
Ya kullu bon. Kurba.
พืชชนิดนี้นะครับ เรียกว่า
Kurba.
กุรุบะ พืช พืชชนิดนี้นะครับ เรียกว่ากุรุบะ very good กุรุบะบ้านเราไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรนะครับ อันนี้กุรุบะโอเค very good กุรุบะกุรุบะมีไหมกุรุบะ very good
Molly.
This one. Molly.
อันนี้หญ้า
Abanda kele ka di muba.
Molly.
มอริ
Molly.
อันนี้คือหญ้านี้นะครับ เขาเรียกว่ามอริ
Molly.
มอริ
Molly.
มอริ very good
Mungkin dia Molly.
อะไร
Kunu.
กุนูเดี๋ยวเขาจะทำอะไรให้ดูนะกุนู
Kunu.
โอ้โห ต้นที่เป็นหนามๆบ้านเรานะครับ เรียกว่า
Kunu.
โกนูโกนูนะครับ อันนี้โกนูนู่น
Arabia.
อาราเบีย รถคันใหญ่ หัวลากของเราเรียกว่าอาราเบีย อาราเบีย very good
Ile yang ni kanya di sini.
กันหยา
Pa. Pa.
ฟัน
Kulung bakung. Kulung bakpa.
ฟันเขาเรียกว่ากุรุมปะ
Kulung bakpa.
กุรุมบักปักกุรุมบักปัก
Kulung bakpa.
อะไรอีกอะกุรุมบักปักกุรุมบักปัก
Mene. Kangba.
คาง
Kangba.
คางตรงนี้นะครับ เรียกว่า
Kangba.
กังบะกังบะนะครับภาษาอาหรับิกกังบะกังบะ
Ani kere ya kidil kuli kideran.
โอเคกังบะ
Mana ke bu
Me.
kani kulumu na ne ada tigi ne tal ba mana ke.
แก้ม
Lobo.
แก้ม แก้มตรงนี้นะครับรอบอรอบอโอเค very good รอบอแก้มนะครับรอบอรอบอนะครับภาษาอีสานเฮารอบอแก้มนี่เขาเรียกรอบอ
Oh, ligi di gala bo ma.
รอบอ
<laughs>
รอบอ
Lobo.
โอเค
Lobo. Lobo.
อะไรอีกอะ
Mugu.
โอ้คอ
Mugu.
คอเรียกว่า
Mugu.
มูกูนี่นะครับคอ
Membilin biti apa?
มูกู
Mugu.
คอนะครับคอทุกคนเขาเรียกว่ามูกูนะครับ ก็คือภาษาอีสานบ้านเราก็คือมูกูนั่นแหละครับ <laughs> มูกูนั่นแหละครับมูกู
Kala ikuli bona.
อะไรอีกอะ
Ya da ne picho begin bon.
You see รู้จักไหม
Telefon. Phone.
โทรศัพท์ เขาคงไม่รู้จักวิทยุนะครับเขาเรียกว่า telephone
Lu kata?
Telephone โอเค you see เหมือนกัน telephone
Pisa. Pisa. Pisa.
อ๋อเล็บ
Pisa.
เล็บ
Pisa.
Again.
Pisa. Pisa.
เล็บนี่นะครับ Pisa.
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 เล็บเขาเรียกว่า pisa นะครับ <laughs> Pisa อะไร
Ila ka dim pek dakle.
อะไรอีกนะอีก
Akunyo.
อากุญูกินเขาเรียกว่า กินนะครับเขาเรียกว่าดากุยูดากุยู if is อากุยูโอ้อากุยูกินกินอากุยูอะไรอีกวะ
Dokri gomo.
หัวเข่า
Dokri gomo.
หัวเข่านี่นะครับ
Demoli.
โด
Demoli.
Ya ke dokri gomo.
Again.
Dokri gomo.
Dokri gomo.
โดโกริโกโม
Dokri gomo.
โดโดกิริโกโม
Mirio.
โดกิริโกโม
Yes. Dokri gomo.
ผมเจ็บโดกิริโกโมนะครับ มาก
Mene ne?
ฮะโดกิริโกโม
Len gua me telepon.
โดกิริโกโม
Maya ni dodi ye kendo.
บิกาจูบิกาจู
Tek mama to.
โดดิ
Itu
บิกาจูนะครับ บ้านเขา
Dodi.
Again, again, again.
Dodi.
โดดีนะครับ บิกาจูของผู้ชายนะครับโด
Dodi.
บ้านเขาเรียกโดดีนะครับ ไม่ใช่ดีโดนะครับ โด
Yang kamu de video bon.
โดดี
Dodi.
โดดีโอเคโดดี
Dodi.
อืม
Mbu.
Kira sin beri.
Yesu bangawan. Mbu.
เออเดี๋ยวคงจะไม่ต้องอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ Again, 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 again.
Mbu. Mbu.
ทำ
Mbu.
บู
Mbu.
Don de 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 ba.
อันนี้ อันนี้คือบู หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ คือบู โอเค ภาษาที่เด็กๆสอนให้นะครับ บู
Dokulendi.
บู
Dokulendi.
นิ้วเท้านะครับ
Dokulendi.
นิ้วเท้า
Dokulendi.
นิ้วเท้าเรียกโด
Dokulendi.
โดโกเรนดี
Dokulendi.
นิ้วเท้าโดโกเรนดี โอ้โห วันนี้ได้ภาษาเยอะเลยแต่ไม่น่าจะจำได้นะครับ ว่าลืมหมดแล้ว โดโกเรนโดโกเรนดี
Dokulendi.
โดโกเรนดี
El gulun kul kambara ba.
Wuga dinia.
Tuga.
Kumbuga.
Kumbo gaba.
Abini mekilenda na.
Tuga.
Yalango ko batsoro muza barao.
โดโกเรนดีอะไรอีกอะโอเคครับ ตอนนี้เด็ก What your name?
My name is Saba.
My name is Saba Saba นะครับ จะมายิงธนูให้ดูนะครับวันนี้ โอเค โอเคครับ Saba นะครับ ว้าว very good.
Ndabi.
Yes. ว้าว very good. เก่งมาก เก่งมากๆโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เบเลโซก่อนนะครับ
Bereson.
ขอใส่เบเลโซก่อน แล้วผมกำลังจะเก็บบิลิซี่นะครับ
Kurusi.
อ๋อ ผมกำลังจะเก็บกูลิซี่นะครับ
Kurusi.
กูลิซี่ก็คือเก้าอี้นะครับ
Kurusi.
กูลิซี่ โอเค วันนี้ได้ศัพท์เยอะเลย
Beggy.
Backing
Beggy.
โอเค backing กระเป๋านะครับ backing ภาษาอังกฤษ backing โอเค โอเค เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ
Kenya.
แต่วันนี้ผมเจอเด็กคนนี้นะครับ What is your name?
Dusman Julius.
This man Julian
Yes.
บ้านเขาน่าจะมีฐานะอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีโทรศัพท์นะครับทุกคน โทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วนะครับ แต่ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้นะครับ มีกล้องด้วย ว้าว How much?
16,000. 16,000.
16,000 60,000ครับ 60,000 ปาว 16,000
Yes.
โอ้ 16,000 60,000 ปาว ก็60 ดอลลาร์นะครับ 60 ดอลลาร์ โทรศัพท์
Ya taba gyara ne lamsa da swan. Yeah.
Beautiful คลาสสิก
<laughs>
มันก็โอเคอยู่นะครับ รุ่นนี้ โอเค thank you. โอเค ได้เวลากลับกันละ กลับดีกว่า Bye bye everyone. Bye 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 bye. วู้วู้อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ได้ข่าวสารใหม่แล้ว น้องดิสมันนะครับ ที่เขามีโทรศัพท์นะครับ คนนี้ที่เขามีโทรศัพท์นะครับ เขาชาร์จแบตโดยการโซลาไอ you have charger
Yeah.
โซลาร์เซลล์
Solar.
เขาใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ นี่ครับเขามีโทรศัพท์ สุดยอด
Baba.
บ้านเขาใช้โซลาร์เซลล์นะครับก็ถือว่ายังมีไฟฟ้าใช้อยู่นะครับ นี่โซลาร์เซลล์ นี่คุยโทรศัพท์ให้ดูด้วย แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ เขามีน่าที่ฟังไม่ผิด ผมก็แปลไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ teacher
Yes.
ลูกคุณครูเขาอยู่
We have teacher there.
โอ้คุณครูเขาอยู่ทางนู้น แสดงว่าเขาก็มีคนสอนอยู่นะครับ นี่แมงอะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้ตอมเต็มหัวมาเลยครับ นี่
Kiribinyo.
แมงชื่อว่า
Kiribinyo.
กิริมิโย แมงกิริมิโยนะครับโอ้ตอมเต็มไปหมดเลยตอนโอ้โหมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกิริมิโย
Patana ni maka gidi.
กิริมิโย
Kal gidi dia kan nyona kai di. Tala ringa sih.
Kasa ke kasih barang aja. Dalsing tinggal baru kagara.
Kala temba?
Bukan. Ini siapa bahasa bahasa ini kini boleh pakai kosong putih apa?
Komo to dia lah.
Manda.
Yo
Hey, down. Down, down, down.
Go.
Down.
Aku pan, mirip. Ini dia.
Mini ya? Mini. Ah? Hah? Buzung sih? Badaba.
บาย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 ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวมุมเล็กๆอีกมุมนึงนะครับ ของทหารไทยที่อยู่ในประเทศเซาท์ซูดานนะครับ พี่ <laughs> หวานเจี๊ยบมุมนึง
มีหลายมุม
มีหลายมุม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้าเจออะไรเรื่องราวดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ